นั่งเล่นกับหมา <laughs> งง เขากำลังรอพ่อเขาอยู่นะ พ่อก็ออกไปข้างนอก หูก็ฟัง ฟัง เสื้อกันหนาวของน้อยนั่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ขาด <laughs> นี่ นี่ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ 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 <laughs> ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ดึง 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 ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ไปแล้วล่ะเพื่อน